ร้านเจ้หมวย เป็นชุดต่างหากและอันนี้ถ้าเรามาเอาอีกนะ เขาจะให้เรา ก็จานละยี่สิบ โอเคมากเลยนี่ที่กันตัง ร้านสวยมาก ร้านสวยนะเจ้หมวย อยู่ที่ร้านแล้วนะ แล้วหยิบยังไงลูกหยิบใส่ถาดเลยเหรอ หรือหรือต้องสั่งเขาหรือว่าเขามีถาดให้ แมงกะพรุน ไส้ย่าง ไส้ต้องมาใช่ไหม เออมีสบายนางด้วย อันนี้ ซีอิ๊วดองน้ำปลาเฮ้ยไอ้ อ้ากุ้งดองซีอิ๊วตับ หิวอย่างแรงวันนี้ทำงานทำงาน สบายนาง บัส อันนี้แมงกะพรุนที่ขึ้นชื่อแล้วแบบ นี่ไรแล้ว มีถาดใส่ไหมคะ ร้านเขาสุดยอดเลยเนี่ยน่ากินทุกอย่างเลยลูก อ๋อโอเค เออเดี๋ยวมันก็สไลด์ลงเนี่ยกลัวไหลอ่ะ ใช่อ่อน โหเจ้หมวยทำร้านสวยเลย ที่กันตัง เอาคอนโดซ้อนกันไป อันนี้แมงกะพรุน นะว่าไส้เราน่าจะต้องเอาซ่องอ่ะ อันนี้ ผ้าคีริ้ว น่ากินมากแล้วนะ ดูที่เขาทำไว้สวยๆทั้งนั้นเลย ชีส ชีสเป็นชีส เห็ดผัก ไข่น้ำจิ้ม อ้ายน่ากินจัง น่าว่าเราจะหิวแรงนะเนี่ย มีความมีความงก
เอ๊ะเอ๊ะมันไม่ใช่ชีสเราไปยังไงชีสไหม
<laughs> ชีสอยู่นี่ค่ะ
ไม่ไม่
นี่
ไอ้นี่ นกปีปีอะไรอยู่ ไอ้ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินที่ไอ้นี่ชีสไหม
น่าจะเป็นชีสหมด หมูหอมชีส เราจะดูยังไงเนื้ออันไหนหมู ดูไม่ถูกทีนะ ป้าย อันนี้เรามาแยกหยิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกให้นะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อืม ตรงนี้ อันนี้คือหอย
ที่น้องออเลยไปแล้วมั้ง
นี่เนื้อ เพราะเราไม่ได้สั่งชุดเนื้อ เราสั่งแต่ชุดหมู ลูกบ่าว ลูกบ่าวมายกที่ เราเราน่าจะทำสองหม้อนะ สั่งสองหม้อชาบูกับย่าง เอาไป
มันไม่มีเตา
มันไม่มีเตาใช่ไหมเออไม่เป็นไรเรานั่งโต๊ะนั้น ไม่เป็นไร เราก็กินน้ำย่างก็ได้ เขาทำร้านสวย อืม สไลด์ได้ไหมโอเค แล้วเรากินเขามีชาบูด้วย ร้านสวยนะ แต่งร้านสวยนะ เอาซ้อนกันขึ้นเยอะๆก่อน เออของแม่จะกินเนื้อ โอ้แขน แขน แขนยกไม่ได้ไง แขนติด เรียงดีๆสิลูก คอนโดจะคว่ำเอากินไอ้นี่ก่อน ไอ้ไอ้มันมีอันนึงที่มันดองหอยไงลูกโอ้ดองนั่นอ่ะ กินอันนั้นก่อนแก้วแล้ว อันนี้กินสดไม่ได้ลูก เดี๋ยวแม่ตีนะ เสือหิวคู่เสือโหย เอาเนื้อมา กับผ้าคีริ้วมา เออ ถ้าอยากได้แล้วไปเอาเองนะ ไม่เอาให้ เฮ้ย
พี่ปุ้ยถามครับทำอะไร
อ๋อ เล่นไพ่
เล่นเพลงอยู่
เออ กำลังเล่นแคงอยู่นี่ ที่นี่เมืองแคงนี่ เฮ้ย ทำไม บัสถือตรงนี้ให้แม่หน่อย พูดถือให้แม่หน่อย ถือไว้ โอ้โห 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 อันนี้คือชุดเนื้อใช่ไหม อยากจะรู้ว่ามันเป็นชุดนี้ อ่ะ เอาวางตรงนี้นะลูก เออ ถ่ายรูปเฉยๆ โอเค อุ้ยทำดีนะ ทำสวยด้วย ทำน่ากินด้วยลูก อ้าวพอ อ๋อน้ำมันน่ะขาวๆนั่นไงเอาใส่ทางโน้นด้วยอืม เลย อืม เขาทำชุดเนื้อชุดอะไรสวยปะชุดแต่ร้อยแปดสิบอ่ะ
ร้อยเก้าเก้า
เออทำไมถูกจังวะ เออ
พร้อมน้ำจิ้มกี่ออเดอร์เนาะ
เออโอ้โอ้ พูดเราสองคนเราต้องลบกันแล้วมั้ง โอ้โหเนื้อแบนเหมือนกับไอ้กระดานเลยมันไม่อัดเลย
ใช่เราเคลียร์ลงล่างเดี๋ยวชุดตัวเรามาอีกชุดหนึ่ง
เราไม่สนนะ ชุดใครชุดเรานะเว้ยใครอยากได้ผักอะไรก็ว่ากันนี่ไงผัก
พอดีไม่กินผักครับ
เรื่องของมึง เรื่องของมึง
พอดีไม่เน้นผัก
เอาเห็ดเอาอะไรใส่เนาะ ตั้งได้ไหมผัวเอ้ย
ได้อยู่ครับ
เออเราเลือกที่จะอยู่หน้าบ้านเพราะเรา
ไอ้เหี้ย
ได้แอบสูบบุหรี่ไกลๆบุหรี่เขาให้ไปสูบตรงไหนอะ สูบได้เลยเหรอ มีที่ไปใช่ไหมโอเคเขาปิดร้านยัง เหรอ เออมันไม่หมดเออ
เอาอะไรนะ อย่าเปิดเอง อย่าเปิดเองไม่เอา
เออ
โอ้โห ไหนเอาถ่านนั้นมา ใส่กันดิ เอามาอีกผู้ยกมาก่อนยกมาเสนอหน้าก่อนว่าเรากินดี <laughs> นี่ขนาดหมดไปหลายคอนโดแล้วนะโอ้โห สวยมากสวยมากชาบู แล้วถ่ายอีกนิดนึงก่อนนะ อืมลืมเปิดกล้อง สวยมากอืมโอเค อืม ที่มันแคบเลย
ครับ
เออ น่ากินน่ากินเอาลูกพี่ใส่ผักเข้าไป เอ้าฉันยังไม่ได้ทำน้ำจิ้มแล้วฉันจะกินยังไง ป๊าดมันกินอะไรวะน่ะ
ฝั่งเจียง
เมื่อกี้จะขี้เมื่อกี้ไม่ขึ้น
มันมันมัน
เขาใส่อะไรตรงนั้นน่ะ
มัน
มันจืดๆอ่ะ ไม่ไหวมั้ง
นั่น
น้ำมันราดเลยอ่ะ วางไว้นู่นของใกล้ของเรา
พร้อมเสร็จแล้ววางล่าง ใส่เลยน้องน้องกินอะไรใส่เลย
ใส่หลุดใส่หลุด หมูกระทะจ้าหมูกระทะ หมูกระทะเจ๊หมวย เจ้าของร้านไม่อยู่นะกินแล้วชักด่าแล้วก็คิดถึงเจ๊หมวยนะ
ได้เป็นไรลูกน้องอยู่
<laughs> เดี๋ยวพวกน้องวิ่งตาม
ตอกไข่ใส่ไปเลยใส่
เดี๋ยว มาดูหอยก็ไป
มึงก็ทำให้มันน้อยเอาตั้งไว้ลูกเอาถ้วยนั้นออกเอาถ้วยนั้นออกนี่นี่เอาถ้วยนี้ออกเอาของพวกนี้ออกก่อน
หมูกินหมู
เอาสามชั้นใส่ เอาสามชั้นใส่โอ้ยหน้าฉัน ปกติก็โซนอยู่เลย อร่อยหมูย่างที่กันตังหมู่บ้านหมูย่างร้านเจ้หมวย เจ้หมวยอยู่ที่ร้านแล้วนะจะมาว่าก็ว่ามา โอเค
โอเคครับ
อร่อย
ครับ ได้
ได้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 เออขอบคุณค่ะ เนื้อก็น่ากินเนาะ
ฝากฟัง
เออ เดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มนี้ก่อน และอันนั้นคืออะไรลูกเทให้แม่หน่อยนี่อันนี้อันนี้ ขนาดไม่เปิดพัดลม
มาล่า
เอานี่ใส่หน่อย
ไอ้ป้อมกัดดี
โอเค
ใหม่มันแล้ว
ใหม่แล้ว ช่วยกันย่างเอาใส่จานไว้ ปูหาจานใบหนึ่งมาเอาคอนโดที่สะอาดสะอาดมาวาง
เป็นนิโกรแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเอานี่ออกบาสเอานี่ไปพุทโน่นเลยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เครื่องปรุง
พยายามตรงนี้ก่อน
โอ้ยตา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 ยไฟไหม้ไฟไหม้หมูกระทะ ไฟมันลุก ความร้อนเราทนไม่ไหว เราก็เปลี่ยนเป็น
ชาบูแท้
ชาบูแทน ให้เรากินสองที่สามที่นะวันนี้ <laughs> ชาบูเออ ใส่มือนั่นแหละเออ เอามันไม่ทันใจอ่ะ คนหิวเว้ย พวกเข้ากรรมกรหิวเนาะใส่ให้หมดเลย กินกำลังอร่อยอร่อยต้องยกพักยก เพราะว่า <laughs> ไฟท่วม เอ้ยไม่ยอมแยกย้ายเลยเว้ย <laughs> เออ ตักน้ำซุปมาให้ด้วยนะน้ำซุปอร่อยขอด้วยน้องค่ะ เพราะว่าหมูอะไรของเรามันลงในนั้นไปแล้วจากจีก็ไม่กลายเป็นต้มละ น้ำจิ้มเขาอร่อยมาก เหมือนร้านใหญ่ๆเลยอ่ะ เหมือนในห้างเลยนะหมูกระทะ กลายเป็นชาบู <laughs> ไปมันแห้งเว้ย
เอาจานนี้ลงเลย ดีกว่า
เอาเลยบ๊อบเอาเลย มันขาดตอน อืมอร่อยลูก น้ำจิ้มอร่อยมาก ต้องมีคนชมมากกว่านี้ใช่ไหมเอ้ยแล้วอันนี้ทำไมมีไอ้นี่
ชาบู
เออ มาแล้วมาแล้ว จาก หมูกระทะ
มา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 ลองดูมากันนี่นะ
ไม่ลองแล้วตอนนั้นมันเบาแล้วนั่น เว้ยอย่าตีเด็กนะเว้ยอย่าตีเด็ก <laughs>
มีมีที่เคลียร์ทาน
รู้ว่ายังไงทีหลังลูกค้าเราไม่ได้กินเลย
จะโหลดจะมาลงจ้างทำไมอ่ะ
ใช่ไหมถูกไหมเจ๊ถูกไหม
ฮะ
ถ้าไม่ทำให้ลูกค้าเราจะได้กินเลย
ทำอะไรอ่ะ
ก็ทำเขาก็ทำแล้วแต่ไฟมันแรง
เข้าใจ
น้องเขาไม่ผิดไฟนะผิดต้นนะผิด ยังจะมาด่าลูกน้องหน้าร้านอีก
ไม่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 ได้ด่าผม
ไม่ด่าก็ดูอ่ะ
เออ
น้องไม่ผิดผิดที่เราไฟแรง
โอเคโอเคเอาไอ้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 แฟนยกนี้ออก
อืม
เราจะพักไม่ไม่ใช่
ไม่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 
พี่เขาจะเอาน้ำซุป
เรา
เขาจะเอาน้ำซุปพอแล้วเจ้าหมวยไม่ต้องยุ่งกับเราแล้วขอบคุณ
ใช่ ไม่ใช่จะลองดูลองลองลอง
ไม่ลงแล้วไม่ลง
เราไม่ลองเราจะลองให้นี่
อันนั้นไม่แล้วไม่แล้วเอาไว้เลยน้อง
เอามา เออ
แบนเขาจะกินน้ำซุป
พี่จะเอาน้ำซุป
เดี๋ยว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 ทำไม
น้ำซุปในหม้อนั้นน่ะ
เอามานี่ก็ได้น้องแหวนเออไปเถอะไปเถอะตายแล้วกูกูจะตีกับอีเจละ
เอาไปเลย ยกมามากระเป๋ามา ไม่ไม่ทีหลังเราจะไม่เป็น
นี่เจ้าของร้านนะคะ
เราไม่เป็นทีหลังเข้าใจไหม
เออ
เอามาเลย
ใช่ใช่ใช่มาแกอยากลอง
เอามากระเป๋าไปนั่นมาเลย
กลับบ้านแล้วนะคะ
เอาหมดคิวหนูแล้วหมดหมดหมดเวลา
มาตังตังตังนี่ผมไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้
ได้ใจเย็นๆเดี๋ยวเราถ้าเราต้องการน้ำซุปมันมากิน
คุณพี่คุณพี่ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ ฝากฝากตีเจ๊หมวยใช่ไหมเดี๋ยวตีให้ เออแล้วทำไมมันเดือด